เนื่องจากว่าโครงการซิมปันสุขของเรานะคะเป็นกิจการโทรคมนาคมนะคะเป็นกิจการโทรคมนาคมที่ออกแบบนะคะตัวแทนจำหน่ายหรือว่าศูนย์บริการของเราทั่วประเทศเป็นแบบออนไลน์ 100% มีคำถามค่ะมีข้อกังวลมีข้อสงสัยแน่นอนเพราะว่ายังไม่เคยมีใครทำมาก่อน นะคะ ข้อกังวลคืออะไรมาดูก่อน คือ ไม่มีความเชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะทำได้อันดับแรกเลยนะที่เจอกันบ่อยเลยเนี่ย นะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ ตั้งกรอบนะคะศักยภาพของตัวเองว่าฉันทำไม่ได้ฉันไม่มีฉันไม่เป็นฉันไม่ไปฉันคือคุณไม่มีทางข้ามผ่านตรงนี้ได้ ดังนั้นคุณต้อง จัดการตรงนี้ให้ได้กับตัวคุณอ่อนคุยกับตัวเองให้จบนะคะ แล้วข้อสงสัยล่ะ แยกแยะให้ออกนะคุณกังวลหรือคุณสงสัยนะคะ ถ้าเกิดจากความกังวลคุณต้องจัดการที่ตัวคุณ คราวนี้มาถ้าข้อสงสัย เดี๋ยวบอเตะจะมาตอบให้ นะคะโครงการซิมปันสุขเริ่มมากี่ปีเริ่มมา10 เดือนค่ะ ใกล้จะ10 เดือนเต็มนะคะตั้งแต่วันที่1 มกรานะคะจนถึงปัจจุบัน นะคะ ต่อมานะคะ หลายคนสงสัยแล้วบริษัทล่ะก่อตั้งมากี่ปีแล้ว นะคะแยกกันนะพี่ dealer จ๋า แยกกันระหว่าง โครงการนี้เปิดเมื่อไหร่กับบริษัทก่อตั้งมากี่ปีแล้วนะคะเรามี2บริษัทที่เป็นการเชื่อมโยงกันนะคะทุกท่านค่ะ1บริษัท Fields Telecom Corporation จำกัด ตั้งมา4 ปีเต็มนะคะ2บริษัทที่เกี่ยวข้องกันคือบริษัท K4 Communication จำกัด นะ ตั้งมา3 ปีนะคะเกือบจะเต็มเพราะว่า K4 ตั้งเดือนพฤศจิกายนนะคะเดือนธันวาคม นะทุกท่านเข้าใจตรงกันนะ ดังนั้นนะคะ Fields อายุ4 ปีเต็ม K4 3 ปีเต็มนะคะถ้าไม่ต้องพูดถึงโควิดมานะคะ ตัดไปเลย2 ปีนะอายุบริษัทของเรานะจ๊ะ ทำงานยังไงล่ะ นะท่านเป็นศูนย์บริการนะคะทำงานอย่างไรทำงานปัจจุบันนะคะทำงานตามที่บริษัทมอบหมายบริษัทมอบหมายให้ท่านใน15 เดือนนี้นะคะขยาย สาขาให้เยอะที่สุดนะคะโปรโมทค่ะประชาสัมพันธ์นะคะเช็คสัญญาณ หน้าที่หลักๆมี3เรื่อง นะโดยบริษัทมีค่าใช้จ่ายค่าดูแลท่านนะคะให้กับท่านเมื่อท่านสามารถดูแลสาขาได้ นะคะเข้าใจแล้วพิมพ์เข้าใจหน่อยค่ะใครที่อยู่ในนี้นะคะเข้าใจแล้วพิมพ์เข้าใจให้หน่อย นะจ๊ะ ต่อมานะคะได้เงินเท่าไหร่ คำถามนี้เจอบ่อยมาก ได้เงินเท่าไหร่นะคะขึ้นอยู่กับความสามารถของท่าน นะได้มากได้น้อย บอกไม่ได้อยู่ที่ตัวท่านว่าท่านมีความสามารถเท่าไหร่ แต่บริษัทมีระบบบริหารจัดการให้ท่านนะคะจัดสรรรายได้ให้ท่านชัดเจน โดยที่ท่านเนี่ยไปหุ้นกับเพื่อนโกงกันมีไหมมี นะแต่วันนี้กลัวต้องกลัวโดนโกงไหมไม่ต้องกลัวเพราะบริษัทมี นะคะระบบการจ่ายเงินให้ท่านอย่างชัดเจน ตรวจสอบได้ นะ ชัดเจนตรวจสอบได้ไม่ต้องกลัวใครโกงเพราะทุกอย่างมี report นะคะเราเป็น digital platform ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยต้องโปร่งใสตรวจสอบได้เราจะไม่ได้ทำงานเป็นแบบรอคนนู้นคนนี้มาอนุมัติแอปพูไม่มีค่ะทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมดนะคะเป็น ระบบ synchronize กันทั้งหมดนะคะไม่ต้องกังวลนะ ต่อมานะคะคำถามที่พบบ่อยเลยข้อสงสัยเนี่ย ต้องลงทุนเท่าไหร่ ลงทุนเท่าไหร่ศูนย์ค่ะตอบได้เลยท่านลงทุน0 บาท นะคะหลายหลายท่านหลายหลายคนชอบมองว่าธุรกิจเราเป็นธุรกิจลงทุน ไม่ใช่นะคะ วันนี้เงินที่ท่านจ่ายมาเนี่ยบริษัทคืนกลับไปให้เนี่ย มากกว่ามูลค่าที่ท่านจ่ายเข้ามาอีกดังนั้นอย่าพูดว่าลงทุนค่ะ ท่านไม่ได้ลงทุนอะไรเลยกับบริษัทแม้แต่บาทเดียว นะคะนะ ตอบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะข้อสงสัยที่ทุกคนเจอมาบ่อย นะ แต่เชื่อว่าหลายท่านตอบได้แล้วนะคะแต่หลายท่านอยากจะฟังจากปากบอสเตว่า อ่ะแล้วถ้าเจอแบบนี้บอสเตจะตอบอย่างไรนะคะ เอาจริงๆท่านต้องพิจารณาจากคนที่เราคุยด้วย ท่านต้องมองเขาให้ออกก่อนการทำงานนะคะเราไม่ใช่ใช้แต่ logical อย่างเดียวนะเราไม่ใช่ใช้แต่ logic หลักการอย่างเดียว ท่านต้องมี instinct ด้วย มีสัญชาตญาณ ท่านต้องรู้อยู่แล้วว่าท่านกำลังคุยกับใคร นะคำนี้สำคัญนะสัญชาตญาณเนี่ย นะคะ ท่านต้องมีสัญชาตญาณนะ สัญญาณละดีไหมตอบง่ายๆเลยนะคะในประเทศไทยที่ท่านรู้จักมีค่ายไหนที่ perfect ที่สุดหรือเปล่า นะคะขึ้นอยู่กับพื้นที่ค่ะ ขึ้นอยู่กับพื้นที่การใช้งานไม่มีค่ายไหนดีที่สุดท่านเห็นด้วยไหมถ้าท่านเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยให้หน่อย นะคะไม่มีค่ายไหนดีที่สุด นะคะแต่อยู่ที่ว่า พื้นที่ที่เราอยู่ ครอบคลุมหรือเปล่านะ แล้ววันนี้โครงการซิมปันสุขไม่ได้ให้ท่านมาเป็นแค่ผู้ใช้ เราให้ท่านมาเป็น dealer หรือศูนย์บริการของเรานะคะดังนั้นวันนี้ท่านมาทำงานค่ะ ท่านมาทำงานมีหน้าที่เมื่อสักครู่เรากลับไปว่าทำงานยังไงใช่ไหมคะนอกจากท่านที่จะช่วยบริษัทขยายสาขาแล้วท่านจำเป็นต้อง ช่วยบริษัทนะคะในการตรวจสอบสัญญาณ test สัญญาณให้บริษัทด้วยหลายท่านมากๆยังสำคัญตัวเองผิด นะคะ ทำไมสัญญาณเป็นแบบนี้ทำไมไม่ อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น คุณขาวันนี้คุณเป็น dealer คุณไม่ได้มาเป็น user หยุด บ่นตีอกนะคะชกลมเสียทีนะ ท่านต้องรู้หน้าที่ตรงไหนนะคะที่เป็นจุดบกพร่อง นะแจ้ง support ค่ะ นี่มาเป็นเจ้าของธุรกิจนะด่าธุรกิจตัวเองให้คนอื่นฟังมันใช่เรื่องไหมคะ มันใช่เรื่องไหม จะเติบโตนะคะ คุณต้องรู้ว่าอะไรต้องอดทนอะไรต้องพูดออกไปนะมีดีชมเชยอะไรที่บกพร่องเก็บไว้อดทนแล้วก็มาช่วยกันพัฒนาต่อ ไม่มีอะไร perfect ค่ะกว่า Facebook จะมีทุกวันนี้กว่า Twitter จะมีทุกวันนี้กว่านะคะGmail จะมีทุกวันนี้กว่าทุกอย่างจะมีทุกวันนี้ได้ Google อะไรต่างๆเขาไม่วันแรกเขาเปิดมาเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ท่านรู้ไหม ดังนั้นเราเหมือนกันค่ะท่านจะเติบโตไปพร้อมกับเราหรือว่าท่านจะเป็นแค่คนรู้จักเราเลือก นะคะคือเวลาเหลือน้อยมากต้องบอกเลยว่า ต่อจากนี้ไปนะถ้าไม่ได้สนใจหรือเอาใจใครอย่าว่ากันนะ เพราะเวลาเราเหลือน้อยมากค่ะทุกท่านนะคะบริษัทรอคุณไม่ได้รอคุณทำใจรวยไม่ได้ นะทำใจกับความร่ำรวยเนี่ยบริษัทก็รอไม่ได้เหมือนกันทำไปก่อนนะคะทำใจไปก่อนตอนนี้กำลังจะทำงานกันละลงมือทำกันแล้วนะคะ เนาะ ต่อมานะคะบ่อยมากขายตรงหรือเปล่า เอาจริงๆ ทุกอย่างนะคะในโลกนี้มีการขายแต่เราไม่ใช่ขายตรง หยุดเลิกพูดว่าอาชีพอื่นไม่ดี นะบอกเลยทั้งที่ตัวท่านใจท่านยังโหยทวินหา passive income และทำงานง่ายโดยไม่มีการลงทุนสูง ดังนั้นจริงๆโมเดลที่เป็นขายตรงหรือ MLM อะไรต่างๆแต่เชื่อว่ามันดี แต่มันไม่ใช่ที่นี่แค่นั้นเองนะคะมันต้องมีสินค้าอุปโภคบริโภคนะแล้ว ถึงขึ้นกับสคบถึงเป็นขายตรงดังนั้นเราไม่ใช่นะคะเราไม่ใช่ นะคะ แชร์ลูกโซ่หรือเปล่า แชร์ลูกโซ่หรือเปล่าถ้าเป็นเต๋ตอบง่ายๆแชร์ลูกโซ่ถ้าคุณชอบคุณไปทำแต่ที่นี่มันไม่ใช่ ง่ายมากนะคะแชร์ลูกโซ่เพราะถ้าคุณชอบคุณไปหาทำได้ในประเทศนี้มีเยอะมากมาย นะแต่ที่นี่ไม่ใช่นะคะไม่ต้องถามว่าใช่หรือเปล่าตอบเลยว่าไม่ใช่ เราไม่มีการันตีจ่ายถ้าคุณไม่ทำงานคุณไม่มีทางได้เงิน เงินคุณไม่ได้เอามาลงทุนกับบริษัทแม้แต่บาทเดียวดังนั้นบริษัทไม่ได้เอาเงินคุณมาต่อเติมกำไรแล้วให้เงินคุณไม่ใช่วันนี้เรามาทำธุรกิจค่ะ นะคะบริษัทมีงบประมาณที่จะใช้จ่ายอยู่แล้วส่วนหนึ่งบริษัทมีผลกำไรอยู่แล้วที่จะเกิดขึ้นส่วนหนึ่งทุกอย่างนะคะเราจัดสรรให้กับคนที่มาทำงานกับเราดังนั้นถ้าท่านไม่ทำงานท่านเป็นนักลงทุนไปเลยค่ะตลาดหุ้นมีนะคะ ไปให้ถูกต้องนะคะหรือท่านเป็นนักพนันเสี่ยงโชคไปเลยค่ะกองสลากมีนะคะ ซื้อขายกันลอตเตอรี่ได้เลยนะคะซื้อเสร็จไม่ถูกก็ว่ากันไปนะมีทางเลือกให้ท่านแต่ที่นี่ไม่ใช่นะคะ สมัครยังไง พูดง่ายๆใครส่งข้อมูลให้คุณคุณติดต่อเขาคนนั้นนะจ๊ะ ง่ายๆนะ เนี่ยเดี๋ยวเชิญคุณมานะเชิญคนมาต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก จ่ายเท่านั้นเท่านี้ไม่มีจ่ายเพิ่มค่ะคุณใช้เท่าไหร่คุณจ่ายเท่านั้นแค่นั้นเอง เพราะอะไรคะสิ่งที่เราให้ท่านเนี่ยเราให้ท่านฟรี ให้ฟรีเดือนนึงไปแล้วเดือนต่อไปนะคะมันเป็นอุปกรณ์ในการสื่อสารคุณจะปล่อยให้มันดับตายลงแล้วคุณจะสื่อสารกับบริษัทอย่างไร ถามก่อนนี่มันเป็นธุรกิจของคุณนะ คุณจะใช้ช่องทางไหนในการสื่อสารกับบริษัท คุณจะใช้ค่ายอื่นเหรอในเมื่อคุณหารายได้จากค่ายนี้ ตื่นค่ะนะคะ ต้องเข้าใจก่อนนะจ๊ะต้องเข้าใจก่อน นะ แล้วจะได้อะไรบ้างแน่นอนค่ะคุณได้ธุรกิจ แน่นอนคุณได้อาชีพ นะคะอยู่กับเราคุณได้แน่นอน และสิ่งที่สำคัญที่คุณได้ฟรีไปเนี่ยนะคะ คุณได้โอกาสทางธุรกิจคุณได้เข้าอบรมคุณได้สังคมใหม่ๆโอ้ยคุณได้ไม่รู้20 30 ข้อ300 800 ข้ออยู่ที่คุณจะคิดว่าคุณได้หรือเปล่า นะเน็ตแรงไหม ปกติทั่วไปขึ้นอยู่กับแพ็กเกจมันมีหลายปัจจัยมากนะคะพี่ dealer ขาต้องบอกเลยว่าเน็ตแรงไม่แรงเร็วไม่เร็วขึ้นอยู่กับเครื่องของคุณด้วยข้อที่หนึ่งอย่าไปโทษแต่เน็ตไม่ว่าค่ายไหนนะเอาจริง อย่าไปด่าค่ายเพราะว่าเขาไม่ดี ไม่จะเป็นค่าย ADT ก็ตามคุณต้องดูเครื่องคุณด้วย เครื่องเนี่ยไม่รู้รูปเอ่ย คลิปเอ่ยอะไรต่างๆวิดีโอเนี่ยแล้วความจำก็แค่แบบ เมมแค่4 กิกอย่างเงี้ยมันจะไปทำอะไรได้16 กิกอย่างเงี้ยไปซื้อ256อะไรนู่นมันเยอะๆนะคะลงทุนหน่อยแล้วถ้ามันไม่ได้จริงค่อยไปว่าคนอื่นเขาค่ายอื่นเขาอย่าไปโทษ ฟ้าโทษฝนโทษตัวเองบ้าง โทษเครื่องมือถือตัวเองบ้าง นะ บางท่านจริงๆมือถือแบบรุ่นเก่าอยู่เลยอะ เราก็มาคาดหวังว่าแบบโอ๊ย นี่มันต้องแบบของฉันต้องเลิศกว่าหรือเปล่าเป็นเพราะขึ้นสัญญาณเธอหรือเปล่าไม่ใช่นะบางทีเป็นเพราะมือถือของตัวเองนั่นแหละ นะคะรับข้อมูลข้อความอะไรไม่ได้เลยเพราะมันแน่นมันเต็มซะจนมันไม่มี memory ใส่แล้ว ลบทิ้งบ้างนะจ๊ะลบทิ้งบ้าง นะล้างเครื่องบ้างนะ แล้วก็อะไรที่ไม่สำคัญก็คือเอาไปเก็บไว้ที่อื่นบ้างนะจ๊ะเนาะ อ่ะเสาสัญญาณมีกี่ต้นนะคะไปเช็คได้ที่เว็บไซต์ข้อมูลเหล่านี้เช็คได้หมด นะคะถามว่าวันนี้คุณไปสมัครเป็น dealer ของค่ายไหนเนี่ย คุณถามเขาไหมว่ามีเสากี่ต้น หรือคุณเดินเข้าไปซื้อซิมเนี่ยในเคาน์เตอร์คุณถามเขาไหมว่า นี่เธอสัญญาณเธอเนี่ย น้องมีเสากี่ต้น รายได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสา นะคะ หรือการใช้งานไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสา การใช้งานขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าท่านมีเงินจ่ายเยอะบริการให้เยอะแน่นอน เป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ นะรายได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสาสัญญาณถ้าท่านมีความสามารถมากเอาเงินไปได้เยอะแน่นอนนะคะ นะ ต่อมานะคะโทรฟรีหรือเปล่ามีหลายท่านมาก ทำไมไม่โทรฟรีตลอดชีวิต คุณคะ ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตคุณเนี่ยเคยเห็นค่ายไหนเขาให้คุณโทรฟรีตลอดชีวิตไหมถ้ามีเม้นมา มันไม่มีค่ะ นะมันไม่มีอะไรตลอดชีวิตหรอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำธุรกรรมสัญญาอะไรต่างๆเนี่ย คุณค่ะมันมีระยะเวลากำหนดนะธุรกิจมีระยะเวลากำหนดทุกอย่างดังนั้นวันนี้อยู่ที่คุณ เนาะคุณจะหาโทรฟรีไปทำไมถ้าคุณมีรายได้สัก 2-3 ล้านคุณจะจ่ายค่าโทรศัพท์เดือนนึงสัก 4-5 พันมันไม่ได้แปลกนะ ดังนั้นของฟรีมันไม่ได้มีในโลกนี้หรอกคุณจ๋า มันมีแต่ของดีและถูกอันนี้มีจริง นะ แต่ถามว่าถ้าวันนี้คุณทำรายได้สักเดือนหนึ่ง 4-5 หมื่นเนี่ย ค่าโทรศัพท์ของคุณจะไม่แพงอีกต่อไป เรามองแบบนี้ดีกว่า มองมุมแต่ที่ต่างไปบ้างนะคะ อ่ะต่อมานะคะต้องไปหาลูกค้าหรอ หาลูกค้าไหมนะคะ ทุกอย่างการทำงานมีผู้ซื้อและผู้ขาย เดี๋ยวขอตอบแบบนี้ตรงๆเลยนะแต่วันนี้เราไม่ได้คุณไปขายซิมค่ะวันนี้เราให้คุณไปขยายศูนย์บริการช่วยเราเป็นพี่เลี้ยงคุณมาเป็นโค้ชนะคะทำได้ไหมทำได้เอาเงินไปแค่นั้นเอง นะคะ ต้องเปิดหน้าร้านไหมมือถือของคุณคือหน้าร้านนะตอบแบบนี้ก่อนวันนี้เราทำบนโลกออนไลน์ค่ะ เราเป็น digital platform นะคะ mobile จริงๆของแท้เพราะว่าของเราไม่ใช่เป็นแบบ เอาสินค้ามาตัวนึงเราก็บอกเป็น digital platform อันนี้ไม่ใช่ นะจ๊ะอันนี้ไม่ใช่นะ ต้องสต็อกซิมไหมเราไม่ให้ท่านสต็อกซิมนะคะเนื่องจากการบริหารจัดการเบ็ดเสร็จอยู่ ในบริษัททั้งหมดนะคะท่านเป็นนักโปรโมตตัวจริงนะท่านใดที่เคยบอกว่าฉันเป็นโปรโมทนะฉันไม่ต้องสต็อกแต่เห็นส่วนใหญ่จบท้ายด้วยการสต็อกสินค้าเกือบหมด นะท่านฟังดีๆนะแต่ของเราไม่ต้องค่ะ ท่านต้องการเปิดสาขาเพิ่มเพื่อให้มีสาขา ในความดูแลของท่านอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่ท่านบริหารจัดการ บางท่านมีลูกน้องบางท่านมีคนที่ทำธุรกิจจริงๆจ๋าๆเลยเขาอยากมีสาขาที่เขา เก็บเกี่ยวเองนะคะเขาเปิดสาขาเพิ่มอันนี้ทำได้เพราะแน่นอนเราไม่จำกัดว่าคนหนึ่งมีแค่สาขาเดียว เป็นไปได้ค่ะเรามีญาติเรามีเพื่อนเรามีลูกมีหลานมีลูกน้องเราเนี่ยอยากกินรวบถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ต้องให้ตัวเองเข้มแข็งก่อน นะคะคุณต้องทำอย่างจริงจัง บริษัทไม่ได้สนับสนุนให้คุณต้องมาแบบเปิด ขยายเยอะๆแล้วคุณไม่ทำอะไรเลยมันไม่มีประโยชน์สู้คุณมีสาขาเดียวแล้วคุณทำเต็มที่นะคะอันนี้มีประโยชน์มากกว่านะ จ๊ะ เหมือนธุรกิจ MLM นะคะทุกอย่างเหมือนหมดแหละถ้าคุณมองว่ามันเหมือน นะ MLM นะคะคือ Multi Level Marketing คือการแนะนำและได้ส่วนต่าง วันนี้ท่านได้อยู่ในธุรกิจ MLM เกือบทุกอย่างแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องธนาคารเรื่อง Lazada Shopee อะไรขออนุญาตพาดพิงนะคะแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเพราะอะไรแนะนำเพื่อนคุณได้คูปองแนะนำเพื่อนคุณได้ point คุณเนี่ยเข้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วอย่าบอกนะว่าไม่อยากได้เห็นแชร์กันจัง นะอย่าบอกนะไม่อยากได้ของฟรี อย่าบอกนะว่าไม่ชอบ MLM คุณนั่นแหละตัวชอบนะคะ ขอโทษนะถ้าพูดแทงใจดำใครนะคะแต่วันนี้ห้องนี้เป็นห้องเข้มเทรนเข้มนะจ๊ะ นะ มีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไหมแน่นอนเราเป็นผู้ให้บริการสัญญาณมือถือเรามีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตให้ท่านเลือกหลากหลายมากเลยค่ะนะคะอยู่ที่ท่านเลยบอกแล้วว่าการบริการนะคะแรงไม่แรงเน็ตแรงไม่แรงขึ้นอยู่เงินในกระเป๋าท่านซื้อแรงมากได้มากซื้อแรงน้อยได้น้อยเป็นเรื่องปกติเป็นเหมือนกันทุกค่ายทุกคลื่นเราไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนะคะหรือเราไม่ใช่มนุษย์ถ้ำที่จะทำอะไรไม่เหมือนเขานะคะ นะเข้าใจตรงกันก่อนนะ ใส่แล้วสัญญาณขึ้นฟิวเหรอ ใช่ค่ะเพราะอะไร เพราะเราเป็นผู้ให้บริการสัญญาณมือถือท่านรู้ไหมปัจจุบันเนี้ย ไม่ใช่ว่าเขาที่เขาด่าเราว่าเราเนี่ยเพราะเราไม่ดีนะแต่เขาไม่รู้ นะคะดังนั้นบริษัทเนี่ยจ่ายค่าการตลาดให้คุณจ่ายค่าพี่เลี้ยงให้คุณเพื่อให้คุณไปประชาสัมพันธ์เพื่อให้คนเขารู้ว่าเฮ้ยเนี่ย ซิมฉันนะ ใส่ไปมันขึ้นฟิวส์นะคะหลายท่านยังมองว่าไม่มีจริงนะเอาจริงๆดังนั้นวันนี้ที่เขาว่าเราเขาไม่ได้ผิดค่ะผิดที่เราประชาสัมพันธ์ไม่มากพอ ดังนั้นวันนี้เราต้องทำอะไรคะประชาสัมพันธ์ให้มันมากพอกว่านี้ นะ ประชาสัมพันธ์ให้มันมากกว่านี้นะคะเขายังไม่มากเรายังทำไม่มากพอเราอย่าไปโทษเขา นะจ๊ะเป็นของ TOT NT เหรอเราไม่ได้เป็นของ NT หรือว่า TOT นะคะเข้าใจก่อนบางท่าน สื่อสารผิดทำให้การเข้าใจผิดมีนะคะเราไม่ได้เป็นของเขานะคะเราเป็นอิสระนะคะเราโสด นะพูดง่ายๆเราไม่ได้ตกเป็นของใครนะคะเราเป็นเราค่ะบริษัทฟิลนะคะเป็นของคนไทย 100% นะคะมีผู้บริหารนะคะเป็นคนไทยทั้งหมด นะคะโครงการซิมสุขบอสเต๋เป็นเจ้าของนะคะบอสเต๋คนนี้แหละที่กำลังใส่แว่น ฮาโลวีนอยู่กับท่านเนี่ยนะคะ นะ จ๊ะ ทำยังไงถึงมีรายได้ต้องเรียนรู้นะคะความรู้ ยิ่งมากรายได้ยิ่งเยอะเพราะอะไรคะวันนี้ท่าน มาทำธุรกิจใหม่ที่ท่านไม่เคยสัมผัสมาก่อนแน่นอนท่านต้องเรียนรู้นะคะทำอย่างไรบริษัทมีโปรแกรมการจ่ายเงินให้ท่านอย่างชัดเจนนะคะมี รายได้ให้ท่าน อย่างชัดเจนดังนั้นศึกษาหาความรู้เพื่อรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนนะจ๊ะโบนัสที่ได้ในซิมเอาไปสมัครเน็ตได้ไหมพูดเลยไม่ได้นะคะโบนัสเราให้เพื่อทดลองใช้ นะดังนั้นท่านเล่นเน็ตได้ แต่ไม่สามารถเอาไปสมัครแพ็คได้เพราะว่าโบนัสมันไม่หมดอายุนะจ๊ะมันเป็นเงื่อนไขอยู่นะศึกษาเพิ่มเติมอ่านใน Master Class นะคะ นะถอนเงินได้จริงเหรอเขาถอนกันทั่วประเทศมากกว่า 20,000 สาขา นะคะบริษัทจ่ายค่าการตลาดออกไปแล้วมากกว่า40 ล้าน นะดังนั้นวันนี้ท่านค่ะไม่ต้องห่วงว่าอยู่กับเราเราจะถอนเงินได้ไหมนะคะถอนเงินได้ทุกวันนะอยู่ที่ท่านว่ามีเงินให้ถอนหรือเปล่า มีเงินอยู่ในระบบหรือเปล่าทำงานหรือเปล่านะจ๊ะ โทรไปต่างประเทศได้ไหมโทรได้แต่ในอัตราที่สูงแต่ท่านเชื่อไหมคะว่าปัจจุบันท่านทำไมจะต้องไปเสียเงินค่าโทรปัจจุบันมันมีฟรีนะคะแอปพลิเคชันต่างๆที่เราใช้ได้โดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องไปเสียเงิน เงินเยอะก็เก็บไว้ไม่ต้องใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยที่ไม่จำเป็นนะคะทุกท่านขา ไม่มีบัตรประชาชนจะสมัครได้ไหมต้องมีบัตรประชาชนนะคะเพราะธุรกิจของเราเสียภาษีถูกต้องนะคะดังนั้นท่านต้องมีบัตรประชาชนเนาะเพื่อเสียภาษีนะคะมีบัญชีธนาคารนะคะให้ถูกต้องบริษัทยื่นภาษีทุกเดือนนะคะมากกว่า 3-5 แสนบาทดังนั้นท่าน อยู่ในบริษัทที่ทำถูกระเบียบถูกกฎหมายนะเราต้องเสียภาษีนะจ๊ะ สมัครแล้วต้องไปอบรมที่ไหนเข้าส่วนกลางนะคะทุกวันบริษัทจะมียิงข้อความให้เพื่อเชิญเข้ากลุ่มเข้ามาในกลุ่มเพื่อติดตามข้อมูลต่อเข้าไปที่เพจนะคะเพจหลักของบริษัทคือ Dealer ซิมปันสุข นะคะเข้าไปติดตามมีข่าวสารทุกวันนะคะให้ท่านเนาะ ค่าโทรค่าเน็ตฟรีหรือเปล่า ฟรีเดือนแรกนะคะเดือนต่อไปใช้ตามจริงนะจ๊ะเสียค่าส่งไหมค่าส่งฟรีจ้า นะคะ เราไม่เคยให้เก็บค่าส่งจากท่านนะนอกจากจะให้ท่านแบบบริจาคหรือว่าอะไรก็ตามนะคะอันนี้คือขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะคะ ท่านใดที่ฟังแล้วคิดว่า happy พิมพ์มีความสุขให้หน่อย นะคะกับโครงการดีๆโครงการซิมปันสุขไหนคะใคร happy พิมพ์มีความสุขให้หน่อย